คนที่ทำตัวแข็งกระด้างไม่มีสัมมาคารวะไม่อยากเคารพใครก้มศีรษะไม่ลงยกมือไม่ขึ้นก็เหมือนต้นไม้ยืนต้นอยู่ในป่าในสวนนั่นเองจะหลงอวดตัวว่ามีความเจริญเติบโตหาไม่ได้ขนาดลมพัดไม่กระดิกพายุกระโชกก็ไม่อ่อนไหวใครเขาก็รู้ว่าไม้ตายแล้วเป็นเดดวูด คารวะหก ทีนี้พูดถึงประเด็นที่สองการแสดงคารวะได้กล่าวแล้วว่าคำว่าคารวะหมายถึงการที่จิตตระหนักในความสำคัญเป็นนั้นว่าคนที่จะบำเพ็ญธรรมะข้อนี้ได้ถูกต้องจะต้องมีสิ่งหนึ่งอยู่ในตัวด้วยสิ่งนั้นคือปัญญา อย่างน้อยก็มีปัญญาพอจะดูอะไรรู้เรื่องรู้ว่าสำคัญหรือไม่สำคัญนี่แหละที่ข้าพเจ้าบอกว่าคารวะเป็นธรรมะขั้นสูง มีปัญญาเป็นมูลฐานจึงจะเป็นคารวะที่ชอบด้วยพุทธประสงค์เพื่อยืนยันคำพูดนี้ข้าพเจ้าขอเชิญท่านพินิจดูพระพุทธโอวาทเกี่ยวกับหลักคารวะหกประการซึ่งมีมาในคัมภีร์พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองหน้าสามร้อยหกสิบเจ็ดข้อที่ทรงสอนให้พุทธบริษัททำคารวะหกสถานนั้นคือ หนึ่ง ให้มีคารวะในพระพุทธเจ้า สอง ให้มีคารวะในพระธรรม สาม ให้มีคารวะในพระสงฆ์ สี่ ให้มีคารวะในการศึกษา ห้า ให้มีความคารวะในความไม่ประมาทและ หก ให้มีความคารวะในการต้อนรับแขกอ๋อเป็นยังไงนะครับ นี่คือเรื่องที่มีความสำคัญหกเรื่องที่เราจะต้องมีคารวะไม่มีไม่ได้จะเสียคนตามหลักนี้มารดาบิดาครูอาจารย์ไม่ปรากฏเพราะรวมอยู่ในข้อสอง สี่ และห้าแล้วในที่นี้คิดว่าจะยังไม่พูดในแขนงที่ว่าการคารวะในสิ่งใดจะทำอย่างไรอยากจะนำท่านผู้อ่านบุกเบิกปัญหาอื่นก่อน ประการแรกโปรดใช้ดุลยพินิจดูว่าความคารวะนั้นท่านได้กระทำเฉพาะในสิ่งใดและคนที่ควรคารวะเท่านั้นมิใช่ประสงค์จะทำเผื่อเหนียวอันเป็นเรื่องของความโง่เขลางมงายไม่ใช่ว่าไหนๆจะเข้าไหว้พระในโบสถ์แล้วก็เลยไหว้รูปสิงโตหน้าโบสถ์เสียด้วยเผื่อเหนียวไว้อย่างนี้ไม่ถูกคารวะเลยเลอะเทอะไม่ได้ผลเป็นการกระทำคารวะที่ไม่มีปัญญาเป็นมูลฐานนึกดูง่ายๆว่าถ้าหากลงได้มีคารวะต่ออะไรๆก็ได้ผลเหมือนกันหมดแล้วพระพุทธองค์ก็คงไม่ทรงจำกัดไว้เป็นหกเรื่องตามที่ยกมานั้น ที่พระท่านทรงแจ้งหัวข้อไว้นั่นแหละแสดงว่าให้ทำคารวะเฉพาะเรื่องที่ควรคารวะและในทางตรงกันข้ามก็ให้เว้นจากการคารวะเผื่อเหนียวด้วยรวมความว่าการแสดงคารวะตามธรรมไม่ใช่ทางวินัยหรือกฎของสังคมจะต้องทำด้วยปัญญาตรองให้เห็นความสำคัญของสิ่งนั้นๆและพระพุทธองค์ทรงชี้เรื่องที่สำคัญไว้ให้หกเรื่องด้วยกันโปรดตองดูตามที่ว่ามาแล้วนั้นและโปรดพิจารณาย้อนหลังด้วยว่าการแปลคารวะว่าตระหนักเป็นการเหมาะที่จะใช้กับทั้งหกเรื่องนั้นจริงหรือไม่ เหตุผลใครที่น่าติกว่ากันอันนี้เป็นหัวข้อใหม่นะครับ ได้กล่าวมาแล้วว่าธรรมะที่เรียกว่าคารวะนั้นคือความตระหนักในความดีของคนอื่นและสิ่งอื่นเราตระหนักในความดีของผู้ใดและของสิ่งใดก็หมายความว่าเรามีคารวะต่อคนนั้นและสิ่งนั้นคนที่รู้จักตระหนักในความดีของคนอื่นสิ่งอื่นได้อย่างนี้ต้องมีของดีอย่างหนึ่งเป็นทุนอยู่ในใจก่อนคือมีปัญญาความรู้จักผิดชอบชั่วดีพอสมควรเพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวรวบรัดได้เลยว่าคนที่มีคารวะแล้วจะต้องมีปัญญาอยู่ในตัวด้วยเสมอ ทีนี้ถอยออกมาพูดถึงกิริยาแสดงคารวะหรือวิธีทำความเคารพวิธีแสดงคารวะออกมาภายนอกนั้นจะกำหนดลงตายตัวทีเดียวยากที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ทางศาสนาก็มีการกราบการไหว้การยืนและอื่นๆอีกบ้างซึ่งเป็นไปตามบัญญัติของสังคมนั้นๆเช่นคนทั่วไปนิยมแสดงคารวะด้วยการกราบไหว้ก้มศีรษะย่อตัวเปิดหมวกถอดรองเท้าแต่ทหารทำโดยท่าตรงบ้างวันทยาวุธบ้างวันทยาหัตถ์บ้างแล้วแต่โอกาสที่แสดงคารวะนั้นเหล่านี้เป็นวิธีแสดงคารวะที่ว่าแสดงคารวะก็คือแสดงว่าตัวเราเองมีคารวะในใจเท่ากับประกาศทั้งคุณธรรมทั้งแววปัญญาของเราเองด้วยเมื่อเราแสดงกิริยานั้นออกไปอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดว่าอ๋อคนนั้นเขามีคุณธรรมสูงมีถึงคารวะและแววปัญญาเขาก็หันมาตระหนักในความดีของเราและแสดงกิริยาคารวะต่อเราที่เรียกว่ารับเคารพหรือเคารพตอบเรื่องมันเป็นอย่างนี้ในระหว่างคนทั้งสองคือผู้รับเคารพและไม่แสดงเคารพตอบตามฐานะเฉยเสียหรือทำอย่างเสียไม่ได้ผู้นั้นเองน่าตำหนิมากกว่าจะไม่น่าตำหนิอย่างไรถึงกับอีกฝ่ายเขาบอกให้รู้แล้วว่าเขามีคุณธรรมอันน่าตระหนักแต่ตัวเราเองไม่ตระหนักผิดการเฉยเสียนั้นเท่ากับบอกว่าตัวข้านี้หามีปัญญาพอที่จะเห็นคุณความดีในตัวท่านไม่เท่านั้น มงคลจากคารวะเป็นความจริงที่ว่าบางคนไม่อยากจะแสดงความเคารพต่อคนอื่นแม้ที่มีบัญญัติไว้ว่าให้ทำอย่างเช่นทหารตำรวจพระภิกษุสามเณรนักเรียนถึงเวลาที่ควรจะทำความเคารพก็เลี่ยงเสียทำเป็นมองไม่เห็นผู้ที่จะเคารพเสียบ้างทำเป็นเหมือนไม่ว่างเสียบ้างทางฝ่ายคนที่รับเคารพก็เหมือนกันมีบางคนที่เมินเฉยต่อการแสดงความเคารพตอบหรือบางทีก็ทำอย่างเสียไม่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเข้าใจว่าการแสดงกิริยาเคารพออกมานั้นเป็นการแสดงว่าราศีของตนลดลงแล้วเอาไปเพิ่มให้แก่คนอื่นเลยเกิดเสียดายกลัวว่าตัวเองจะไม่โตอีกทีก็กลัวใครๆเขาจะไม่รู้ว่าเราโต ที่คิดว่าอย่างนี้ก็นับว่าน่าเห็นใจเพราะเป็นการห่วงตัวและรักตัวน่าเสียดายที่ว่ารักตัวแล้วกลับทำผิดต่อตัวเองเสียนี่ผิดอย่างไรจะว่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ ถ้าท่านเดินทางป่าดงจะเป็นดงใดก็ตามแล้วมองเข้าไปในป่าไม้ท่านจะเห็นหมู่ไม้ในป่านั้นๆส่วนมากอ่อนไหวไปตามแรงลมลมอ่อนก็ไหวแต่ใบและปลายกิ่งลมแรงหน่อยก็ไหวถึงก้านถ้าลมพายุพัดกระโชกแรงมามันก็จะไหวระทวยทิ้งตัวไปตามแรงลมนี่ไม้จำพวกหนึ่งอีกจำพวกหนึ่งมีบ้างเพียงประปรายยืนต้นตรงนิ่งแข็งทื่อไปทุกส่วนไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อยท่านก็คงทราบแล้วใช่ไหมว่าต้นไม้ที่ไหวตัวเมื่อต้องลมนั้นคือต้นไม้เป็น ยังเติบโตและยังผลิดอกออกผลได้อยู่ส่วนต้นไม้ที่แข็งทื่อไม่หือไม่อือกับใครเลยนั้นเป็นต้นไม้ตายซากคนบางท้องถิ่นเรียกไม้ชนิดนี้ว่าไม้แก่นล่อนบางถิ่นเรียกว่าไม้ตายยืนบางถิ่นเรียกว่าไม้ตายซากในสังคมบางแห่งเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า dead wood เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าไม้ชนิดนี้หมดความเจริญเติบโตผลิดอกออกผลอีกไม่ได้แล้วย้อนมาดูต้นไม้ในสวนหลังบ้านเราอีกทีก็ได้จำพวกต้นพริกต้นมะเขือต้นขนุนมะนาวมะพร้าวส้มโอและต้นอื่นๆก็จะพบลักษณะเหมือนไม้ในป่าดงอีกแหละพวกที่ยังเป็นก็อ่อนไหวพวกที่ตายแล้วก็แข็งทื่อ ดูไม้ในป่าในสวนเสร็จแล้วย้อนมาดูคน คนที่ทำตัวแข็งกระด้างไม่มีสัมมาคารวะไม่อยากเคารพใครก้มศีรษะไม่ลงยกมือไม่ขึ้นก็เหมือนต้นไม้ยืนต้นอยู่ในป่าในสวนนั่นเองจะหลงอวดตัวว่ามีความเจริญเติบโตหาไม่ได้ขนาดลมพัดไม่กระดิกพายุกระโชกก็ไม่อ่อนไหวใครเขาก็รู้ว่าไม้ตายแล้วเป็นเดดวูด แล้วยังเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าการรดน้ำพรวนดินและให้ปุ๋ยแก่ต้นไม้นั้นคนเขามีแก่ใจทำให้แต่ต้นไม้เป็นเท่านั้นแหละส่วนไม้ตายไม่มีใครเขาจะรดน้ำพรวนดินให้เพราะทำไปก็มีแต่จะเสียของเสียแรงเปล่าๆเอามรรคเอาผลอะไรไม่ได้ปล่อยให้มันยืนตายรอวันผุหรือรอไฟป่าที่ลามมาไหม้ให้หมดซากไปก็แล้วกันต้นไม้ตายยืนนั้นเป็นไม้อาภัพที่สุดในมวลไม้และในสังคมมนุษย์เรานี้คนที่แข็งกระด้างขาดสัมมาคารวะก็เป็นคนที่อาภัพเช่นเดียวกัน ไม่มีแล้วที่ใครจะสนใจเติมยศเติมศักดิ์เติมวิชาความรู้ให้แก่คนประเภทนี้ส่วนคนประเภทตรงกันข้ามคือเป็นคนมีสัมมาคารวะมีความอ่อนโยนเป็นคนมีเสน่ห์ที่จะถ่ายทอดเอาความดีจากคนอื่นได้อยู่โดยลำพังตัวแล้วเหมือนต้นไม้เป็นดูดน้ำดูดปุ๋ยมาหล่อเลี้ยงลำต้นได้เองนอกจากนั้นแล้วยังมีผู้ที่อยากจะช่วยเหลือเพิ่มเติมคุณความดีไปในตัวของเขาอีกด้วยเพราะเขารู้ว่าผู้มีสัมมาคารวะเป็นผู้รับความดีความเจริญได้เหมือนรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้เป็นไม่เสียแรงเปล่าโดยเหตุนี้แหละสัมมาคารวะจึงเป็นมงคลประจำชีวิตอย่างสำคัญ นะโอ้ชอบมากเลยนะครับ อี พี นี้เนาะก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับอันนี้อ่านแล้วเนี่ยนะก็ผมก็รู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยนะยิ่งอ่านยิ่งแบบมันยิ้มอยู่ข้างในอ่ะนะพวกเราก็น่าจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมงคลข้อที่ยี่สิบสองนะครับคือคารโวนะครับก็คือความมีสัมมาคารวะนั่นเองนะครับอ่ะเรามาต่อกันมงคล ข้อที่สิบสามต่อไปนะครับนิวาโตนะก็คือการถ่อมตนนั่นเองนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตาม อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ